สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Yamaha MT07 นะครับ 700 cc 2 สูบจากค่าย Yamaha นะครับ สวยๆกันเลยนะครับวันนี้ปี 2016 นะครับ ABS นะครับ คันนี้ทำสีมานะครับ แต่เป็นสี 2K นะครับ สวยๆ เนียนๆ เงาๆ เลยนะครับ ไม่ใช่สีกระป๋องกะโหลกกะลานะครับผม มา ก็รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน เจ้าของเดียวภาษี 66 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 24,348 โลนะครับ เป็นไมล์แต่งด้วยนะครับทำจอสีนะครับผม มาดูของแต่งด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ เป็นชิวแต่งแท้นะครับ นี่เลย ของแท้นะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ Koso นะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ ยางก็โอ้โห ดอกแน่นเลยนะครับ พร้อมใช้เลย นะครับ Bridgestone นะครับ แล้วก็มีคาร์บอนนะครับ การ์ดหม้อน้ำนะครับคาร์บอน มาดูทางนี้นะครับ ก็เป็นสติกเกอร์แต่งนะครับ แล้วก็เป็นคาร์บอนครอบถังนะครับ2ชิ้นนะครับ แล้วก็มีนะครับ ท้ายสั้นนะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยว Koso นะครับ ส่วนไฟท้ายเป็นไฟท้าย MD แท้นะครับ นี่ครับ Yamaha MT07 นะครับ ดอกยางนี่คือ แน่นๆเลยพร้อมใช้นะครับ ประหยัดไปอีกเยอะนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็เป็นท่อนะครับคอฟู ท่อแท้นะครับ อันนี้ นี่ครับยี่ห้อนี้เลย ลั่นๆเลยนะครับ ออก2รูนะครับ เนียนๆเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับผม เพิ่งล้างรถมานะครับ ก็ 07 นะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ เป็นรถ2สูบนะครับ2สูบโต 700 cc นะครับ ก็เป็นรถ torque หนักอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของค่าย Yamaha นะครับ ถ้าเทียบกับ ER ก็ตัวนี้ torque หนักกว่านะครับ บิดยกบิดยกเลยนะครับ เสียงก็ให้อารมณ์ไปทางยุโรปนะครับ เครื่อง CP2 นะครับผม ก็รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ แล้วก็มีกันล้มด้วยนะครับ แล้วก็มีสายคาร์ดแต่งนะครับ เป็นของระฆังทองนะครับผม สายซิ่งต้องรู้จักกันดีนะครับสายคลัตช์ระฆังทองนะครับ ก็เป็นรถมือเดียวนะครับ ที่ทำสีเพราะว่าเจ้าของชอบสีน้ำเงินนะครับไม่ได้เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนครับภาษีเต็มนะครับ66เจ้าของเดียวนะครับคันนี้เอาไปเล้าๆเลยนะครับ 125,000 บาทนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนครับรถอยู่รังสิต จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ โคมไฟหน้าก็ใสๆเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ทุกจังหวัดครับก็สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 095-528-9130 นะครับอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับเก็บเงินปลายทางได้ทุกจังหวัดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มาให้ชมนะครับ MT07 ครับ เป็นไฟท้าย MD ด้วยนะครับแท้นะครับแล้วก็มีท้ายสั้นนะครับ หล่อๆเลยก็แสนต้นๆได้ขี่บิ๊กไบค์นะครับคลาส700 cc นะครับ ก็เกือบพันแล้วนะ torque หนักๆต้องตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็รับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์เลยนะครับ turn ได้นะครับซีซีมากซีซีน้อยก็รับ turn นะครับติดไฟแนนซ์อยู่ก็รับปิดนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะครับ ก็ ท่านใดนะครับที่อยากขายบิ๊กไบค์เลยนะครับหรืออยากลดภาระนะครับปิดภาระ เสนอมาได้ครับพร้อมจบ24ชั่วโมงนะครับทุกจังหวัด นะครับแล้วก็สำหรับสาย4สูบนะครับใครชอบ4สูบเรียงนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีก3คันครับมี Z1000 2013 2คันนะครับ มีทั้งดำล้วนแล้วก็ดำขาวตัว limited นะครับแล้วก็ CB 650F นะครับ สีเหลืองนะครับผม ปี 2015 เดี๋ยวจะมีเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็ใครอยากดู4สูบนะครับหรือจะชอบตัวนี้ก็ลองติดต่อมาได้นะครับตามช่องทางด้านล่างที่ทิ้งไว้นะครับ หรือถ้าใครอยาก ดู4สูบนะครับไม่อยากพลาดรถที่ราคาดีๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดซับนะครับ จะได้ไม่พลาดรถดีๆราคาถูกๆนะครับหรือถ้า จะเอาเร็วกว่าช่องทาง YouTube นะครับ ก็ติดตามที่แฟนเพจนะครับ Big Motorcycle มือสองนะครับ หรือ Facebook นะครับ Big Bill นะครับ ก็ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ส่วนมากผมขายรถก็จะขายรถราคาแบบราคาเล้าๆอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็รถเยอะๆด้วยรถเยอะเลยนะครับ ผมเป็นคนซื้อง่ายนะครับ ขายง่ายนะครับกำไรบางๆ บวกบางๆนะครับ ท่านไม่ต้อง เดินทางมาดูด้วยตัวเองก็ได้นะครับ เรามีบริการส่งนะครับ นะครับคันนี้ไม่เคยล้มไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ มีเล่มพร้อมโอนนะครับ เอกสารการโอนรับเปอร์เซ็นต์รับประกันให้100%นะครับ มีปัญหา ติดต่อได้เลยนะครับ จัดการให้ถ้าเกิดติดขัดอะไรหนักๆผมรับคืนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ซื้อรถไปนะครับ จากทางผมนะครับ เบื่ออยากอัพซีซีไม่ได้ใช้หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ อยากขายคืน ก็ติดต่อมาได้นะครับ รับซื้อคืนนะครับ ให้ราคาดีราคาสูงนะครับ นะครับ ซื้อทุกจังหวัดนะครับ มีบริการ จัดส่งนะครับ แล้วก็มีบริการไปรับถึงที่นะครับ จ่ายเงินไวด้วยนะครับ ไม่เชื่อลองติดต่อมาขายดูครับ ก็ รถอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ จัดส่งได้นะครับ ก็ฝากเบอร์โทรอีกทีแล้วกันเนาะก็ 0955289130 นะครับบิ๊กนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะถึง1,000 sub แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากดู4สูบราคาเล้าๆนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาลงให้ชมกันนะครับ อยากได้ไวๆโทรครับ ถ้าไม่โทรไม่ทันแน่นะครับ เพราะว่าราคาผมเล้าจริงๆนะ บางทีเปิดไปอาจจะสูง ถ้าท่านคิดว่าสูงท่านโทรมาได้เลยครับ ต่อได้เลยครับ ผมพอใจขายขายเลย นะครับ ไม่ยากนะครับ แบ่งๆกันไปใช้นะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ